นี่ไงเขาตาเขาต้มเลยเขาต้มเขาต้มเลย
เฮ้ย
เราคอยละ
ที่มาตรวจงาน
วันนี้มา
เราไม่อยากจะสอยอ่ะ โอ้โหรูปหล่อขึ้นเยอะเลยเพื่อนเลยรักของลุงสวัสดีครับไงบ้างสบายดีนะ
ดรนิติภูมินวรัตน์ตีของไทยรัฐเป็นประจำเลยผมวันนี้เที่ยวไหนได้บ้างเลย
ดีนะสบายดีนะ
ครับ
เจ
นึกผมมาผมมาครับ
นะหนูนะมีอะไรก็ติดต่อลุงนะลุงนะ มาหาลุงนะ
น้อยเนี่ยพี่ตาเนี่ยขอสักชั่วโมงนึงนั่นเองแล้วก็บอกว่าไปติดไอ้
นี่ซีนี่ซีเราแน่ๆ
รักกันเลย นี่น้องรัก
รักน่ากลัวเลย จนกระทั่งมายึดหน้าห้องผมอ่ะ
จริงๆคุยเรื่องยี่
ครับ โอเคครับ ครับผมครับขออนุญาตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับพรุ่งนี้มารับพรุ่งนี้เจอกันครับ
เดี๋ยวพี่หมูเขียนคอลัมน์ใหม่ครับ เขียนเอง
ทุกคนพร้อมเนาะแบตเบิดอะไรพร้อมหมดเลย
เก็บกระเป๋าเก็บของนะ
ที่นี่เขามีอาหารเช้าให้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้ผมก็ ผมจ่ายเพิ่มเติมไป เพราะนั้นเองว่าอยู่มาสี่ปีนะยังไม่ ไม่ไม่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ก็พี่นางงบให้ติด ซี ซี ที วี ในเขตเทศบาลสามล้าน เพราะว่าเวลามันมีเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยของ
เมื่อคืนที่เราเขียนถึงเพื่อนนั้นไทยรัฐประมาณเก้าโมงเช้าก็อ่านได้แล้ว ก็จะมีชื่อเพื่อนทุกคนที่ให้ไปเมื่อคืนทีนี้เพื่อนที่ไม่ได้มาที่โทรบอกมันด้วยเห็นมีชื่อมันตกใจ บอกว่าเพราะว่าเอาหมดเพราะว่ามามาแบ่งเพื่อนไม่ได้ก็หมายความว่าโอนทุกคนบอกว่าเขาขอบคุณมากเพื่อนมากเลยจริงๆ
คนมากเป็นหมอคน
เพื่อนคนน่านบ้านเลย เราเพิ่งไปน่านมา
แล้ว
เพื่อนที่น่าน คนน่านนิสัยดีทุกคน นิสัยดีมากๆนะ
คณะที่พิธีกรเป็นบรรยายเนาะ อันนี้ก็ ขอประชาสัมพันธ์ พี่น้องชาวอำเภอดอกคำใต้เขาก็ว่าได้นะครับที่
คนบ้านเดียวกันเนาะก็แถวหน้านี่ก็ พี่น้องชาวอำเภอดอกคำใต้เขาดีอกดีใจครับ ได้มาให้กำลังใจ พี่น้องชาวอำเภอดอกคำใต้ นะครับ ลองมาพอพลังที่มุสลิมแบบบ้านนะครับ จะบุญว่าผลิตผันใด
เลยเนาะ ในความที่ท่านมีความเสียสละ
ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการจัดทำแผนชุมชนเปิดโครงการอบรม
ของชุมชนในการที่จะช่วยกันพัฒนาท้องถิ่น
เชิญท่านได้พบกับ พิธีกรผู้ทรงเกียรติได้เลยครับ
เป็นมหาลัยแบบธุรกิจมันเป็นธุรกิจบันเทิงที่ไหนเลย เป็นมหาลัยใหญ่ๆขนาดใหญ่ ก็เป็นมหาลัยที่ในอนาคตเนี่ยนะไป แอลจีเรียไปคิวบาไปนรกขึ้นสวรรค์อะไรมากมายแบบหลายอย่างมากทั้งหลาย คือผมอยากจะเรียนว่า เมื่อกี้ได้ท่านยุ้ยก็เอาถูกคอผมก็ถูกคอท่านยุ้ยคุยกันสนุกสนานมาก ผมบอกเราจะต้องตั้งก่อนเหมือนกับผมเนี่ยผมตั้ง ตั้งกับครอบครัวผม ว่าในครอบครัวผมเนี่ยจะต้องมีสามบุคลิกภาพ หนึ่งต้องมีวิญญาณไทย ดังนั้นไม่บอกผมลูกผมอะไร เป็นคนที่ไทยแท้ๆแน่นอน เป็นคนที่ลึกลงไปในเลือดในกระดูกนี่เป็นไทย สองต้องใจสากล คือไม่ใช่ไทยขนาดไทยอย่างเดียวมองแต่ฟ้าลำปางนุ่งโจงกระเบนไปโรงเรียนไม่ใช่อย่างนั้น ต้องใจสากลหมายความต้องรู้เรื่องนานาประเทศด้วยวันนี้โลกมันก็แคบเข้าอย่างนี้นะเรียกเรื่องชื่อหมูไม่มีมุสลิมบ้านไหนชื่อหมูอ่ะถ้าทำมาจะเท่าไหร่ เราก็นึกเรื่องอะไรครับ พอถึงวัฒนธรรมเราจะขายอะไร ท่านเชื่อไหมครับเราขายแล้วขายออกเราขายการรีดผ้าวันนี้งานแต่งงานท่านเชื่อไหมครับการแต่งงานในในแบบในประเทศไทยเนี่ย เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวผมให้ดูที่สวนแบบนงนุชสวนนงนุชขาดทุนเดือนละสี่สิบห้าล้านบาท อันนี้ไม่ใช่แต่งงานจริงๆไอ้เจ้าบ่าวเป็นคนที่คิดคำว่าเชคให้กับโอบามา และเป็นคนที่ไอ้บริษัทไหนเขาขาดทุนขาดทุนขาดทุนเนี่ยนะลากแกไปเนี่ย ภายในเวลาสามร้อยวันแกกำหนดเลยสามร้อยวันสี่ร้อยวัน แกทำให้จนได้กำไรไอ้นั่นคิดอะไรอย่างเนี้ยแล้วให้คนที่มีส่วนร่วม ไม่ใช่ให้คนมาเนี่ยยืนข้างทางโบกมือโบกมือไม่ใช่อย่างนั้นมีเทศกาลบางเทศกาลและให้คนมีส่วนร่วมเลยแบบที่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเห็นไหมครับ ทีนี้คนก็ อยากไปเมืองเต็มใจแล้วก็ถอดเสื้ออย่างเนี้ย แล้วก็ไปคนเดียวที่ไหน สมมุติถ้าผมไปร่วม ญาติพี่น้องผมก็ไปถ่ายภาพถ่ายอะไรต่างๆนานาด้วยอันนี้ก็มันเป็นเมืองไทยล้านนาไทยพะเยาแบบไม่ได้เลย ถ้ามาเปรียบเทียบกับในดอกคำใต้ไม่ได้เลยแต่ของผมมี marketing ที่ดีพอส่งเสร็จปั๊บผมรับคู่แรกเป็นชาวรัสเคู่ที่ท่านเห็นเนี่ยนะผู้ชายชื่ออังเดผู้หญิงชื่อแบบเจเตน่า ผมบอกสองชั่วโมงคิดคุณสามแสนบาท แล้วทำไมครับวันนี้อย่างต่ำทุกวันวันละสามคู่สี่คู่ถ้าสามคู่ สามสามเก้าก็คือเก้าแสนบาทต่อวันแต่สี่คู่นั่นหมายความว่าวันละหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อวันจังหวัดพะเยาของท่านจะเป็นจังหวัดที่จะมาจากเส้นทาง อาร์ สาม เอ มันจะมาชนจังหวัดของท่านมาล้านบาท ได้คะแนนมาเจ็ดหมื่น ชนะเพราะอะไรครับชนะเพราะนโยบาย นโยบายก็ไม่ใช่มากมายวุ่นวายไปหมดนะแค่สามข้อเท่านั้นเองครับ